ชาวตลาดประตูน้ำร้องเรียนไทยทีวีสีช่องสามกรณีถูกเวนคืนที่ดินหลังเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วสามครั้งแต่ไม่เป็นผลผู้ค้าวอนขอพื้นที่สิบตารางเมตรเพื่อกลับเข้าไปค้าขายอ้างร่วมกันพัฒนาพื้นที่มานานกว่า ยี่สิบ ปีวอนทุกฝ่ายเห็นใจส่วนชาวนาที่จังหวัดสุรินทร์และพิจิตรชุมนุมขีดเส้นรัฐจ่ายเงินค่าข้าวเปลือกที่ค้างจ่ายนานกว่าสามเดือนภายในสองสัปดาห์เกินจากนี้รวมพลบุกกรุง นายขวัญชัยไพรพนาแกนนำนปชภาคอีสานแถลงข่าวตั้งรางวัลนำจับ ห้าแสน บาทแก่ผู้ที่จับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสมาดำเนินคดีได้โดยเงินรางวัลนี้ได้มาจากสมาชิกชมรมคนรักภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัดคนละหนึ่งบาท เจ้าหน้าที่กู้ขบวนรถไฟบรรทุกหิน แปด โบกี้ตกรางที่สถานีปากปานแก่งหลวงอำเภอเด่นชัยทำให้รถไฟทุกขบวนจากเชียงใหม่กรุงเทพดีเลย์กว่า สาม ชั่วโมงโดยเจ้าหน้าที่นำเครื่องจักรหนักเก็บกู้ขบวนรถไฟออกจากที่เกิดเหตุและเปิดใช้ทางได้ตามปกติแล้ว
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี